บทสวดก่อนนอนสยานัสสะเจปิพิขเวพิคุโนชาคารัสสะพิขุทั้งหลายเมื่อพิขุนอนตื่นอยู่อุปปัชติกามวิตักโกวาพยาปาทะวิตักโกวาวิหิงสาวิตักโกวาถ้ามีกามวิตกพยาบาทวิตกหรือวิหิงสาวิตกเกิดขึ้นตันจะพิขุนาธิวาเสติ ปชาหติวิโนเทติพยันตีกโรติและภิกขุนั้นก็ไม่รับเอาวิตกเหล่านั้นไว้อณะภาวังคเมติแต่สละทิ้งไปถ่ายถอนออกทำให้สิ้นสุดลงไปจนไม่มีเหลือสยาโนปิภิขเวภิกขุชาคโรเอวังภูโตอาตาปีโอดต,ตปีสตตะตังสมิตังอารัฐวิริโย ปหิตัดโตติวุจตีติภิขุทั้งหลายภิขุที่เป็นอย่างนี้แม้กำลังนอนตื่นอยู่ก็เรียกว่าเป็นผู้ปารบความเพียรรู้สึกกลัวต่อบาปอากุศลอุทิศตนในการเผากิเลสอยู่เนืองนิดตัสสะเจอานันทะพิคุโนโอิมินาวิหาเรนณะวิหารตอานนถ้าเมื่อพิกขุนั้นอยู่ด้วยวิหารธรรมนี้ สยะนยะจิตตังนมติจิตน้อมไปเพื่อการนอนโสสยติเอวังมังสยันตังนาพิชาโทมนัสสา,าปาปกาอากุศลาธรรมมาอันว่าสะวิสันติติภิกขุนั้นก็นอนด้วยการตั้งจิตว่าอากุศลธรรมอันเป็นบาปทั้งหลายคืออภิชาและโทมนัสจะไม่ไหลไปตามเราผู้นอนอยู่ ด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้อิติหะตัทธะสัมปชาโนโหติในกรณีอย่างนี้พิกุนั้นชื่อว่าเป็นผู้มีความรู้สึกตัวทั่วพร้อมในกรณีแห่งการนอนนั้น